สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของครูอิ๋วนะคะ วันนี้นะคะครูอิ๋วจะมาสอนในแบบวัด และแบบบันทึกผลการเรียนรู้เล่มนี้นะคะ ให้เรียนเตรียมขึ้นมาได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนบทที่ 1 กัน เราไปดูคลิปกันก่อนเลย นี่ครูอิ๋วจะมาสอนเรื่องปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ นักเรียนคะ เคยสังเกตไหมคะว่าน้ำหนักหรือส่วนสูงของนักเรียนเพิ่มขึ้นหรือไม่ ถูกต้องแล้วค่ะ น้ำหนักและส่วนสูงเพิ่มขึ้นตามช่วงอายุนะ เรามาดูกันว่าปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มีอะไรบ้าง 1. อาหาร น้ำ และอากาศนั่นเอง เรามาทำความรู้จักกับอาหารกัน อาหารก็คือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไป มีประโยชน์ต่อร่างกายและมีสารอาหารสำคัญ ก็คือโปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ วิตามิน และไข 2. น้ำ น้ำมีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยดูดซึม และช่วยย่อยอาหาร เราควรดื่มน้ำวันละ 6-8 แก้วนะคะเด็กๆ ต่อไปอากาศ อากาศเพื่อช่วยให้เราหายใจ แก๊สที่เราใช้หายใจ คือแก๊สออกซิเจนนะคะ ที่มันอยู่รอบๆตัวเรา นักเรียนดูคลิปเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเปิดแบบวัด เรามาดูกิจกรรมที่ 1 กันนะคะ กิจกรรมที่ 1 เรื่องปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ให้นักเรียนดูรูป ทั้งหมดนี้มีทั้งหมดกี่รูปคะ 6 รูปใช่ไหมคะ ดูรูปเสร็จแล้วตอบคำถาม คำถามข้อที่ 1 เขาถามว่าภาพใดเป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ นักเรียนคะ มีอะไรบ้างนะในรูปนี้ ในรูปนี้เราการเจริญเติบโตของมนุษย์ เราต้องการอะไรบ้างคะ มีอยู่ 3 รูปภาพ ต้องการอะไรบ้างเอ่ยใช่แล้วภาพที่ 1 ภาพที่ 4 แล้วก็ภาพที่ 6 ใช่ไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่มนุษย์ต้องการ คือต้องการอาหาร อากาศ และน้ำนะคะ ต่อไปเราไปดูข้อที่ 2 กันนะคะ ข้อที่ 2 นี่คือนอกจากข้อที่ 1 แล้วยังมีปัจจัยอะไรอีกบ้างที่มนุษย์ต้องการใช่ไหมคะ นักเรียนทราบไหมคะว่ามันคืออะไรบ้าง มีอะไรคะ เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย อันนี้คือเป็นปัจจัยจากข้อที่ 1 ที่มนุษย์อย่างเราทุกคนต้องการนะคะ ทีนี้เราไปดูข้อที่ 3 กัน ข้อที่ 3 หากว่า นักเรียนได้รับปัจจัยในภาพข้อที่ 1 มากเกินไป จะส่งผลอย่างไรต่อร่างกายเรา ได้รับภาพที่ 1 ภาพที่ 1 คือรูปอะไรคะลูก รูปอาหารใช่ไหมคะ ภาพที่ 1 คือรูปอาหาร ถ้านักเรียนได้รับอาหารมากเกินไป นักเรียนจะเป็นยังไงคะ เป็นโรคอ้วน เป็นโรคหัวใจ เพราะว่านักเรียนรับประทานอาหารเยอะ อาหารที่มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้าง มันก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายของเราใช่ไหมคะดังนั้นเราควรรับประทานให้ครบ 5 หมู่นะคะ แล้วก็ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 4 กันนะคะ ข้อที่ 4 ภาพที่ 2 นะคะ มีความสำคัญอะไรในชีวิตประจำวันอย่างไร นักเรียนคิดว่ารูปนี้ภาพที่ 2 เนี่ยมีความสำคัญไหมคะ เรื่องอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ มีไหมคะลูก ใช่ค่ะ อุปกรณ์ที่เรียนเห็นเนี่ยมีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรามากนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่ต้องใช้ในการค้นหา ข้อมูล ที่สำคัญที่สุดเลยต้องใช้ในการเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ เพราะว่านักเรียนต้องเรียนและต้องเจอครูทางโทรศัพท์ทางเทคโนโลยีแบบนี้ถูกไหมคะ แล้วมันเป็นไงคะ สะดวกสบายด้วยถูกไหมคะ อันนี้คือประโยชน์ของภาพที่ 2 นะคะ อุปกรณ์และเทคโนโลยีนั่นเอง ทีนี้ นักเรียนทำได้แล้วใช่ไหมคะ 4 ข้อง่ายๆเลย ทบทวนจากในคลิป แล้วดูภาพเอามาตอบนะคะ ครูหวังว่านักเรียนคงจะสนุกกับกิจกรรมเล็กๆที่ครูจัดให้นะคะ เป็นการทบทวนความรู้ไปด้วยนะคะ ในเรื่องของปัจจัยการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ เดี๋ยวเราไปครั้งหน้าเราจะเรียนเรื่องอะไร เดี๋ยวเราคอยติดตามคุณครูด้วยนะคะ